กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับช่วงบ่าย กับเอ็ดวิไลครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ได้มาแล้วครับตัวเลขแนวทางของอสินนะครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมครับ 2568 อสินนะครับ หลังจากช่วงเช้าไปทำธุระปาปังเสร็จสิ้นเรียบร้อย นะครับ ไปร่วมกิจกรรม นะครับวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับตกรอบมาอีกหนึ่งรอบแล้ว ก็เป็นครั้งแรกที่แอดวิไลนะครับได้ไปร่วมงาน นะครับ งาน วันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับพึงรับตำแหน่ง ได้4-5 เดือนมานี่นะครับ ครับช่วงเช้าก็ไปทำบุญตักบาตรนะครับ เดินสวนสนาม อ่านสารนะครับฟังนายอำเภออ่านสารจาก รักษาการนายกรัฐมนตรีนาย ภูมิธรรม นะครับ ครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากครับช่วงบ่ายนะครับ หลังแอดวิไลได้ปล่อยน้องแพรว่าไปนะครับ ครับจากทำธุระปุปะปังมาผมมาเจอ FC ทางช่องคือเก่าเหมือนเดิม แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ ครับอสินนะครับ16 กันยาขออภัยครับ16 สิงหาคม 2568สำหรับอสินนะครับจะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียวเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียน ตัวเลขแนวทาง ใส่เวลาบโดนนะครับล่างอย่างเดียวอสินวิ่งมาครับวิ่งมาเม็ดเดียวอสินนี่ต้องมั่นใจแน่นอนครับวิ่งมาเม็ดเดียว วิ่งมาที่เตรียมสมุดประกาศเขียนเลย FC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับวิ่ง2เม็ดเดียว ครับวิ่ง2เม็ดเดียว จับคู่กับวิ่งแค่4คู่นะครับ อันล่างอย่างเดียวเบิ่งให้ดีเด้คุณพ่อคุณแม่ออสิน เริ่มจากคู่แรกครับ72ครับ 72 32 42 สุดท้ายครับคือ 62 ครับมีแค่นี้นะครับ ของอสินล่างอย่างเดียววิ่ง2เม็ดเดียวนะครับ วิ่งไปที่2เม็ดเดียว แนวทางกับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ครับแอดวิไลลงให้นะครับ ลงให้วันที่8ครับวันที่8 2568นะครับนี่คือมือตัวลงตัวเลขแนวทางนะครับ แอดวิไลจะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งอสินนะครับ วิ่ง2เม็ดเดียวนะครับ ย้ำว่าเบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับเป็นล่างอย่างเดียว จับคู่ครับมี7 2 3 2 4 2 5 2 6 2นะครับ4 2 6 2อัดครับสำหรับตัวเลขแนวทางอสินนะครับเบิ่งให้ดี นะครับเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน2เม็ดเดียว7 2 3 2 4 2 6 2นะครับ ฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจอสินนำนะครับวันนี้อสินมั่นใจ บางคนนะครับจะถามหาตัววงกลมตัวเน้นย้ำนะครับบ่ต้องถามหานะครับเพราะว่าแนวทางบ่หลายชุดอสินเลยบ่ได้วงกลมมาให้นะครับ เพราะว่าบ่หลายชุดนะครับก็เลยตัดสินใจ นะครับไม่วงกลม ก็แค่4คู่นะครับก็แค่4คู่แค่นั้น นะครับย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวพอ นะครับ พิจารณาเอานะครับ ผู้ใดมักตัวใดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นให้เฮาเบิ่งดีๆ2เป็นหลักหน่วยนะครับหลัก10จะมีอยู่7 3 4 6นั่นคือหลัก10 7 3 4 6แต่ว่าหลักหน่วยนะครับ คือ2เม็ดเดียวนะครับ ฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจอสินนำ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ เดินทางมาถึงผู้ติดตาม 100,000 คน เป็นที่เรียบร้อยนะครับใส่เวลาโดนพอสมควร ถ้าแอดวิไลจำมาผิดนะครับคิดว่าเป็น3 ปีแล้ว นะครับ ที่แอดวิไลเริ่ม ทำ YouTube มานะครับ3 ปี กว่าๆเป็นได้นะครับ ตั้งแต่ก่อนนะครับตั้งแต่แอดวิไลเริ่มทำใหม่ๆนะครับก็ไปกับ ชบาผ้ารวยบ่าวกุ้งผ้ารวย แล้วก็สาวลาวผ้ารวยนะครับไป หลายสำนักต่างๆนะครับใกล้ๆกับไปเบิดนะครับ ไปเบิดนะครับไปหาสัมผัสปู นะครับทุกมือนี่ก็เลยบ่ได้ออกไปนะครับเพราะว่ากันหนึ่ง กะ หลวงปู่หลวงตาแล้วก็สำนักต่างๆเพิ่นส่งมาให้นะครับกะ ดีคือกันนะครับบ่ได้ถือว่าไปเป็นการรบกวนหลวงปู่หลวงตา นะครับ เฮาก็ติดตามเอาทางช่อง YouTube ถึงแม้ว่าเฮาจะบ่ได้สัมผัสสดๆหลวงปู่หลวงตานะครับ แต่ว่าทางช่องเฮาก็นำ ตัวเลขแนวทางมาให้ติดตามคือเก่านะครับ การทำคลิปสดคือแอดวิไลบอกนะครับบางท่านนะครับ8 นาทีนี่บ่ธรรมดานะครับบ่รู้ว่าจะเว้าหยังแน่นะครับ ก็เลยมีเลี่ยงต่างๆแทรกมานำนะครับ ถามข่าวถามข่าวกันนะครับก็คงบ่ว่ากัน นะครับเพราะว่ามันเป็นการทำคลิปสดนะครับ ถ้าสัมภาษณ์นี่นะครับ ที่ FC เคยฟังเคยติดตาม ทางช่องนะครับไปสัมภาษณ์เซียนนั่นเซียนนี่หลวงปู่หลวงตาวัดนั้นวัดนี้ คุยกัน8 นาทีนี่ยังบ่ทันได้ตัวเลขแนวทางอยู่นะครับ เพราะว่ามันต่างคนต่างคุยนะครับ สัพเพเฮระ หลายอันหลายอย่างกว่าจะได้ตัวเลข อันนี้นะครับการทำคลิปสดแป๊บเดียว ได้ตัวเลขแล้วตั้งแต่3 นาทีแรก นะครับ อีก6 นาที7 นาทีนะครับเขาไปคุยกันนะครับมันก็กว่าจะได้ครบ เวลาที่ทาง YouTube เพิ่นกำหนดนะครับคือ8 นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับ8 นาทีเป็นอย่างต่ำสำหรับคลิปนี้จากลากันไปนะครับ อธิบายให้ FC ได้ฟังกัน นะครับบ่ต้องซีเรียสได้กันแน่นอนทุกสำนักตัวเลขแนวทางนะครับ อาจากลากันไปของอสินล่างอย่างเดียว วิ่ง2เม็ดเดียวสุกๆมันๆเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ